สวัสดีครับ พบกับหมอไปร์ทนะครับ ที่ Amara Clinic สาขาราชพฤกษ์นะครับ วันนี้พบกับบรรยากาศโรแมนติกนิดนึงนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเล่าเคสให้ฟังก่อนนะครับ เป็นเคสผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบสอง ก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องหน้าท้องนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยท้องกับเอว ก็เลยอยากมาดูดท้องเอวแล้วก็ทำ Sexy Line ด้วยเคสนี้นะครับ แต่ว่าเคสนี้เนี่ยดูดทิ้งเนาะ ไม่ได้ดูดเติมอะไรก็เลยใช้เป็นเครื่องนี้ เคสนี้ใช้เป็น Vaser นะครับ Smooth สองจุดสอง ดูดทิ้งนะครับ แล้วก็เคสนี้เนี่ยดมยาสลบไม่เจ็บเลยนะครับ โดยวิสัญญีแพทย์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพ before ก่อนเนาะ ก่อนทำนะครับ มาดูก่อนนะเคสนี้ ดูท้องนะครับ จะเห็นเนาะว่าเอวตรงด้านข้างเนี่ย มองจากด้านตรง เอวก็ยังไม่ค่อยคอดยัง S ได้ได้ก็อีกนะครับ แล้วก็มี พุงน้อยตรงนี้นะครับ แล้วก็มีท้องด้านบนด้วยนะครับ เดี๋ยวดู แล้วก็มีเอวด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนาะ หนาๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ จะเห็นหน้าท้อง จริงๆอ่ะตัวไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็ไขมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า เชฟยังไม่ได้ อยากจะแบบ กระเชอเออกระเชอกระชับกว่านี้ <laughs> เพิ่มกว่านี้นะครับ แล้วก็อยากมี Sexy Line ด้วย โอเคครับ อ่ะ แล้วก็เคสนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวด้วยเนาะ ผิวที่ไม่กระชับ เคสนี้เลยเอ่อเลือกทำ J Plasma ด้วยนะครับ ที่หน้าท้องครับ เพื่อให้ผิวหนังเนี่ยกระชับ firm มากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูภาพ before อีกทีนึงเนาะ แล้วก็เรามาดูภาพหลังทำทันทีอีกทีนึงนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ภาพหลังทำทันทีเลยนะครับ ในห้องผ่าตัดนะ โอเค ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เคสนี้เนี่ยดูดไขมันออกไปแล้ว หน้าท้องนะครับ แล้วก็เอวด้านข้างเนาะ S เลยนะครับ เอวด้านหลังก็ไม่มีแล้ว นะครับ แล้วก็หุ่นเนี่ยสวยมากขึ้นเลย เหมือนนักกีฬาเลยนะ ไปออกกำลังกายมานะครับตอนเคสนี้เนี่ยทำเป็น Sexy Line จางๆ ธรรมชาติด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะเวลาทำ Sexy Line เนี่ยเราไม่ใช่ว่าดูดไขมันจนเกลี้ยงหมดทุกอย่างแล้วทำเป็นเส้นๆขึ้นมาสามเส้นนะครับ แต่ว่าเคสนี้เนี่ยเราต้องดูดทำ shape ทำอะไรเหลือ ตรงไหนต้องดูดเหลือตรงไหนดูดหมดไปนะครับ ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเหมือนกันในการดูดไขมันนะครับ โอเค แล้วก็เคสนี้เนี่ยทำ J Plasma ด้วยเนาะ อย่างที่บอกครับ J Plasma เนี่ย หลังทำทันทีเนี่ยก็จะช่วยเรื่องกระชับผิวขึ้นได้ถึง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะกระชับมากขึ้นอีกนะครับ โอเค
สวยเลยนะคะ อาจารย์นะคะ เห็นไหมคะว่าเคสวันนี้เป็นเคสของน้องปุ้ยเองนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก เป็นคนที่ไซส์ S ไปปลาย M นะคะ บอกเลยว่าตัวไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ กังวลในเรื่องของหน้าท้องบนหน้าท้องล่าง แล้วก็บอกมาเลยว่าขอขอเลยขอเป็นคุณหมอนะคะ คุณหมอคะทำ Sexy Line สวยๆให้เลยนะคะคุณหมอไอก็เลยบอกคุณหมอไปก็เลยว่าอุ้ยจัดไปเลยเคสเนี้ยสามารถทำออกมาแล้วจะสวยแน่นอนนะคะและเคสนี้นะคะเคยมีลูกมาแล้วนะคะ
ครับ ใช่ถ้าเราทำมา
เคยมีลูกหน้าท้องมีมีความที่แบบว่ายังไม่กระชับมีความหย่อนคล้อยอยู่อยู่เบื้องอยู่บ้างนะคะ แต่ว่านะคะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้คือคุณหมอไปก็เลยแนะนำว่าให้ทำเป็นตัว J Plasma เพิ่มนะคะเพื่ออะไรเพื่อทำให้ผิวมันกระชับขึ้นนะคะ
ครับ
เวลาทำตัว J Plasma ผิวกระชับพร้อมกับทำ Sexy Line นะคะ ผิวออกมานะคะจะ firm แน่นนะคะ แล้วก็ Sexy Line เห็นเป็นร่อง สิบเอ็ด เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่
บอกเลยว่าเคสนี้ว้าวมาก เดี๋ยวพอประมาณผ่านไป สอง สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาภาพ before after มาเปรียบเทียบให้ดูเลยเคสนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเคสรีวิวของน้องปุ้ยเองนะคะ แล้วก็คุณหมอไปเองเลยนะคะ เคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยเราก็มีหน้าท้องนะ shape ไม่ได้สวยเลย แต่เราก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะเออทำยังไงออกกำลังกายมานานมากแล้ว Sexy Line ก็ไม่ขึ้นสักทีนะคะ อันนี้อยากบอกเลยว่ากระซิบบอกเลยว่าวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดูดไขมันเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะ Sexy Line เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้อยากลองให้มาเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ วันนี้คุณหมอไปคุณหมอไอซ์คุณหมอปางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ของแถม สามสิบ รายการ After Care เราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะคะ จ่ายให้ค่าดูดไขมันอย่างเดียวจบเลยนะคะ นอกนั้นคุณหมอดูแลให้หมดเลยนะคะ ดูดไขมันที่ Amara Clinic คุ้มแน่นอนน้องปุ้ยแอบบอกเลยนะคะอ่านะคะ ใครที่สนใจหรือว่านัดคิวไว้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ รีบมาเข้าปรึกษานะคะ ให้คุณหมอประเมินให้นะคะ ว่าสัดส่วนแบบนี้คุณหมอสามารถทำ Sexy Line ได้ไหม เหมาะกับทำ J Plasma ไหม อันนี้ต้องให้คุณหมอเป็นคนประเมินก่อนนะคะสำหรับวันนี้น้องปุ้ยกับคุณหมอไปขอขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ
สวัสดีค่ะ